เทศบาลนครแม่สอดจัดกิจกรรม Big Cleaning Day บำเพ็ญประโยชน์ เนื่องในวันสถาปนาเทศบาลประจำปี 2560 ค่ะ ณ บริเวณสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด เขตเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่พนักงานและพนักงานจ้าง หน่วยบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแม่สอด ร่วมกันทำกิจกรรม Big Cleaning Day บำเพ็ญประโยชน์ เนื่องในวันสถาปนาเทศบาล ประจำปี 2560 เพื่อเป็นการสร้างภาพลักษณ์อันดี บริเวณสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ให้สะอาดมีระเบียบ เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ประชาชนโดยทั่วไปที่ได้พบเห็น อีกทั้งยังเป็นการสร้างบรรยากาศและสิ่งแวดล้อม ภายในสำนักงานเทศบาลนครแม่สอดอีกด้วย